คาถาบูชาพระศรีวลีเถระเจ้าเพื่อขอโชคลาภ ให้ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ คุณพระศรีวลีเถระเจ้าแล้วอธิษฐาน ช่วยลูกด้วย ลูกขอบารมีเป็นที่พึ่ง บัดนี้ได้ฤกษ์งามยามดี ลูกได้ทำกิจการค้า ขอให้ซื้อง่ายขายคล่อง ซื้อง่ายขายดี ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ขอให้อายุมั่นขวัญยืนมีอายุวันโนสุขังพลัง แล้วให้ตั้งนะโมสามจบ กล่าวว่า อิมินาสักการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสักการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสักการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สีวลี จะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ สทาสีวลี เถรัสสะ เอตังคุณะสวัสดิลาโภภวันตุเม พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของ กอขอข้อเห แหให้ มาให้เราหนาพ่อแม่หนาณชาลิติ อิติปิโสภควา พุทธังขอให้ร่ำรวย ธัมมังขอให้ร่ำรวย สังฆังขอให้ร่ำรวย พุทธังขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีธัมมังขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี สังฆังขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เตชะสุเนมะภูจนาวิเวอิติ นะเยปะรังยุตเต ขอจงนำเอาโชคลาภแก้วแหวนเงินทองข้าวของมาสู่ในสถานที่นี้ด้วยเทอญ พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา พุทธังคุ้มธัมมังคุ้มสังฆังคุ้ม เอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะ